สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ EP นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นคดีดังเมื่อในอดีตนะคะ มีใครจำได้ไหมคะคดีหั่นศพเจนจิลานะคะ เป็นคดีสยองขวัญฆ่าหันศพในตำนานนะคะ อำมหิตได้เล่าขานกันอย่างไม่รู้ลืมเลยนะคะเป็นคดีหมอเสริมฆ่าเจนจิลานั่นเองนะคะ เสริม สาครราษฎร์นะคะเด็กชายอายุ 15 ปีจากจังหวัดชลบุรีสามารถสอบเอนทรานซ์เข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ เด็กยอดอัจฉริยะของประชาชนคนไทยณเวลานั้นและ 5 ปีต่อมานะคะเขาสามารถสำเร็จการศึกษาได้เป็นวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สมใจนะคะหลังจากนั้นไม่นานด้วยความเป็นเลิศทางสมองคราวนี้เขาสอบติดคณะแพทยศาสตร์ซึ่งกำลังได้เป็นทั้งวิศวกรและนายแพทย์อันเป็นสองอาชีพที่น้อยคนนักจะสามารถทำได้ในคนคนเดียวกันนะคะ อีกมุมหนึ่งของฆาตกรนะคะครอบครัวของเสริม สาครราษฎร์เป็นครอบครัวที่ถือว่ามีฐานะดีพอสมควรเลยค่ะแม้มีเงินไม่มากมายนะคะแต่ชีวิตของนายเสริมค่อนข้างที่จะน่าสงสารนะคะ ค่อนข้างกดดันตั้งแต่เด็กเขาเป็นเด็กที่เก็บกดมากๆนะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาและบางครั้งเขาเงียบจนน่ากลัวดูท่าทางคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาสาเหตุก็เนื่องมาจากพ่อของเขาเป็นคนที่เข้มงวดและเผด็จการมากบังคับลูกทุกอย่างนะคะ แม้แต่แม่ของเขาเองก็ไม่สามารถมีปากมีเสียงได้และแม่ของเขาก็โอเขามากเช่นกัน เพราะสงสารลูกที่ถูกพ่อบังคับและตีมาโดยตลอดนะคะ เสริมเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากนะคะเพราะหลังเลิกเรียนก็ต้องไปเรียนกวดวิชาต่อจนค่ำมืดดึกดื่นนะคะเป็นแบบนี้ทุกวันตั้งแต่เรียนหนังสือมาเขาเรียนได้ที่หนึ่งมาตลอดนะคะ รางวัลเรียนดีอะไรต่ออะไรเต็มบ้านไปหมดนะคะแต่ดูเป็นคนไม่มีสังคมไม่มีเพื่อนครั้นพอเขาเรียนจบมัธยมเขาเรียนจบเร็วมากเพราะเขาสอบเทียบหลายปี ความจริงแล้วนะคะเขาอยากจะเรียนวิศวะนะคะแต่พ่อของเขาต้องการให้เขาเรียนหมอเขาก็ไม่เคยเถียงหรือพูดอะไรแต่พอถึงเวลาเอนทรานซ์นะคะเขาก็ขัดใจพ่อโดยการใส่ชื่อคณะวิศวกรรมของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งอันดับเดียว ในสมัยนั้นเขาให้เลือกได้4อันดับนะคะผลออกมาก็คือเขาติดคณะวิศวะ สมใจเขาค่ะแต่พ่อเสริมโกรธมากนะคะ และก็ไม่ยอมให้ไปเรียนบอกว่าให้รอปีหน้าและเว้นทันใหม่ระหว่างนั้นก็มีทั้งด่าตีต่างๆนานานะคะพอแม่เข้ามาช่วยแม่ก็พลอยโดนลูกหลงเข้าไปด้วยพ่อของเขาทั้งด่าและตีเขาทุกวัน ทุกวันสุดท้ายแม่เขาสงสารลูกทนไม่ไหว จึงแอบส่งลูกไปเรียนมหาวิทยาลัยที่สอบติด และแอบส่งเงินให้ทุกเดือน ส่วนพ่อเข้าใจว่าลูกหนีออกจากบ้านไปทำให้ประกาศลั่นตัดพ่อตัดลูกนะคะ เสริมเรียนเก่งมากนะคะ เขาสามารถจบวิศวะโดยใช้เวลาแค่2 ปีครึ่งเท่านั้น เขามักจะส่งข่าวถึงแม่ว่าพ่อใกล้ตายหรือยัง เพราะระหว่างที่เรียนอยู่ แม่เขาก็จะส่งข่าวมาตลอดว่าพ่อป่วยหนักเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย และแม่เสริมได้ขอร้องให้เขาเรียนหมอตามที่พ่ออยากให้ได้เรียน โดยให้ถือซะว่าทำเพื่อแม่ แม่ของเขาขอร้องให้เขาไปเรียนหมออีกครั้ง จนนานจนเขาทนไม่ไหว ด้วยความที่รักแม่จึงรับปากไปว่าเขาจะสอบเอนทรานซ์และเรียนหมออีกครั้งเพื่อแม่ ผลออกมานะคะก็คือสอบเอนทรานซ์ติดนะคะ ตามระเบียบ แต่ว่าพ่อของเขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่เพื่อเห็นความสำเร็จและสิ่งที่บังคับอยากให้ลูกได้เป็นมาตลอดชีวิตได้ เพราะหลังจากที่เสริมเข้าเรียนได้ไม่กี่เดือน พ่อเขาก็เสียชีวิตลง และนั่นเองนะคะ เขาก็ได้พบกับเจนจิลาผู้หญิงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาตลอดกาล ความรักของเสริมนั้นนะคะ เขาคบหาดูใจกับเจนจิรา พลอยองุ่นศรี แฟนสาววัย 22 ปี นักศึกษาแพทย์ปี 5 มหาวิทยาลัยเดียวกัน เส้นทางความรักของทั้งคู่ดูราบรื่นดีนะคะ แต่ระยะหลังนะคะ มักมีปัญหากระทบกระทั่งกับแฟนสาวอยู่บ่อยๆนะคะ เพราะความหึงหวงนั่นเองนะคะ และก็นำมาสู่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ 30 มกราคม พ.ศ. 2541 นะคะ นายสมคิดและนางสุดา พลอยองุ่นศรี พ่อแม่ของเจนจิราทั้งคู่มีบ้านและกิจการอยู่ที่อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม รู้สึกถึงความผิดปกติของเจนจิรา เมื่อรับโทรศัพท์จากยายของเจนจิราที่กรุงเทพ แจ้งมาว่าเจนจิราไม่กลับบ้าน แม้จะเรียกเพจเจอร์หลายครั้งแล้วนะคะ ช่วงนั้นเพจเจอร์กำลังฮิตนะคะ แต่เธอก็ไม่ติดต่อกลับมานะคะ หัวอกของคนเป็นพ่อแม่ย่อมหวาดวิตก และเป็นห่วงลูกสาวตามสัญชาตญาณนะคะ เจนจิรานะคะ เป็นเด็กสาวน่ารัก รูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีความประพฤติเรียบร้อย เป็นเด็กหัวดี เรียนเก่ง ไม่เคยทำตัวเหลวไหลตอนกลางคืน จากการสอบถามไปยังเพื่อนสนิทของเธอทุกคนแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ข่าวคราวคืบหน้าของลูกสาวแต่อย่างใดนะคะ สมคิดผู้เป็นพ่อบอกกับพนักงานสืบสวนว่านะคะ ตั้งแต่บุตรสาวเข้ามาศึกษาต่อที่คณะแพทยศาสตร์ได้พักอยู่กับยายที่ย่านฝั่งธนบุรี เป็นเด็กเรียบร้อยกลับบ้านตรงเวลา หากมีธุระที่ไหนก็จะแจ้งให้คนในครอบครัวได้ทราบก่อน แต่เมื่อวันที่ 26 มกราคมกลับหายตัวไป ไม่มีใครสามารถติดต่อได้ จึงสงสัยว่าจะเกิดเหตุร้ายกับบุตรสาว และคนที่น่าสงสัยมากที่สุดก็คือ เสริม สาครราษฎร์ เนื่องจากอยู่กับลูกสาวเป็นคนสุดท้าย ประกอบกับบุตรสาวไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกับใครมาก่อน จากการสืบสวนของทีมตำรวจสน.พญาไทในสืบสวนขั้นแรก เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่า เจนจิรานัดพบกับเสริมเป็นคนสุดท้ายที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างลึกลับ เสริมถูกเรียกมาสอบปากคำทันทีทันใด เขาให้การว่านัดพบเจนจิราจริง แต่หลังจากทะเลาะกันเขาน้อยใจและขอตัวกลับหอพักก่อน จากนั้นก็ไม่พบเธออีกเลย ตำรวจตรวจตามร่างกายและรถของเขา แต่ไม่พบหลักฐานพิรุธหรือร่องรอยอะไรเพิ่มเติม จึงจำเป็นต้องปล่อยตัวเขาไป และในที่สุดเมื่อไม่มีวี่แววร่องรอยอะไรเพิ่มเติม จึงจำเป็นต้องระดมกำลังค้นหา และการสืบสวนจึงเริ่มต้นอย่างจริงจังอย่างใกล้ชิด เพราะสื่อมวลชนเริ่มทำข่าวอย่างต่อเนื่อง ประมาณ1สัปดาห์ต่อมานะคะ ทีมสืบสวนปักใจเชื่อว่าบุคคลที่น่าสงสัยมากที่สุดในคดีนี้ก็คือ นายเสริม สาครราษฎร์ แฟนหนุ่มของเจนจิรามากกว่าใคร ต่อมาเขาถูกสอบสวนผ่านเครื่องจับเท็จผลที่ออกมาพบว่ามีหลายคำตอบ เขาตั้งใจโกหกและบ่งบอกพิรุธหลายอย่าง ให้การวกไปวนมา รวมทั้งก่อนหน้านี้เสริมพยายามเดินทางไปที่สามพรานบ้านของเจนจิราหลายครั้ง แสดงความเป็นห่วงเป็นใยอย่างผิดปกติต่อพ่อแม่ของเธอ ต่อมานะคะ ชุดสืบสวนได้เบาะแสจากเพื่อนสนิทของนายเสริมว่า วันที่ 27 มกราคม นายเสริมแวะไปหาที่บ้านพักย่านถนนจรัญสนิทวงศ์และขอล้างรถยนต์นานนับชั่วโมง โดยเน้นทำความสะอาดที่ช่องเก็บของด้านหลังมากเป็นพิเศษ นอกจากนี้นะคะ ยังมีเพื่อนบ้านของนายเสริมที่จังหวัดชลบุรี ระบุว่าวันที่ 28 มกราคม นายเสริมกลับมาที่บ้านและนำสิ่งของบางอย่างมาเผาไฟ เมื่อสอบถามนายเสริมเขาก็มีทีท่าตกใจ แม้ตำรวจจะมีหลักฐานมากพอ แต่นายเสริมยังให้การปฏิเสธ จนต้องนำตัวเข้าเครื่องจับเท็จก็ยังปากแข็ง จนกระทั่งจำนนต่อพยานหลักฐาน ยอมรับสารภาพจนหมดเปลือกว่าลงมือสังหารแฟนสาวเพราะโกรธแค้นที่ปันใจให้ชายอื่น แม้จะยอมรับสารภาพ ว่าตนเองเป็นฆาตกรที่ฆ่าหันศพแฟนสาวของตัวเองไปแล้ว จริงๆ การทำแผนประกอบคำรับสารภาพในชั้นแรกของเขา ยังเป็นที่คลางแคลงใจหลายฝ่าย เขาเล่าเป็นฉากเป็นตอน ราวกับนิทานชั้นหนึ่งว่า 6 มกราคม พ.ศ. 2541 ณ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลราชประสงค์ นายเสริม สาครราษฎร์ชื่อเล่นว่าเอ นักศึกษาแพทย์ปี 2 ของวชิรพยาบาล นัดพบนางสาวเจนจิลา พลอยองุ่นศรี นักศึกษารุ่นพี่สถาบันเดียวกัน เพื่อปรับความเข้าใจเรื่องความรักที่ระหองระแหง ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีปากเสียงกันหลายครั้งหลายครา และยังตกลงเรื่องราวของความสัมพันธ์ในหัวใจที่ค้างคากันมานานกว่า 2 ปีไม่สำเร็จ เจนจิลาเธอยังยืนยันขอแยกทางกับเสริม เพราะรู้สึกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา นิสัยของฝ่ายชายเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นอย่างดีว่าเข้ากันไม่ได้กับเธอ เสริมตกใจกับคำปฏิเสธของหญิงสาว เขาตามง้อ วิงวอน เพราะเจนจิลาเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขารักจนหมดหัวใจ เขาเดินตามสาวคนรักมาที่ลานจอดรถที่ค่อนข้างเงียบสงัดและลับตาคน และตามไปนั่งคุยต่อในรถของฝ่ายหญิง เขาเกิดอารมณ์โกรธสุดขีด มันทำให้เขาขาดสติจนยั้งใจไม่อยู่ เมื่อพูดกันไม่รู้เรื่อง เขาลืมตัว บีบคอแฟนสาวจนตายคามือของเขา แต่เมื่อสติหวนคืนกลับมา เสริมตกใจกลัวสุดขีด ข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะมันรุนแรง แค่นั้นเขารู้ดี ชีวิตของเขาหน้าที่การงานของเขาจะถูกทำลาย เพราะถูกจับฐานฆ่าคนตายไม่ได้ เขานั่งรถข้างศพเจนจิลาอยู่นานถึง2 ชั่วโมงทีเดียวนะคะ แล้วแผนการต่างๆ ถูกร่างขึ้นในสมอง เขากำลังหาวิธีทำลายศพแฟนสาวว่าจะทำอย่างไร เผาทิ้งแม่น้ำ ฝังศพไว้ในป่าลึก เพราะถ้าไม่มีศพ ก็ไม่มีพยานหลักฐานที่จะเอาผิดได้ ทันใดนั่นเองนะคะ เขาก็คิดได้นะคะ แต่กรรมวิธีนั้นมันสยดสยองและอโหดสุดขนานะคะ เขาขับรถเก๋งโตโยต้าโคโรนาสีเขียวหมายเลขทะเบียน 8 สบฤษี 8580 กรุงเทพของเจนจิลาออกจากลานจอดรถบนห้างเซ็นทรัลเวิลด์ในเวลาพลบค่ำ พาร่างที่ไร้วิญญาณของเจนจิลาซึ่งอยู่ในกระโปรงรถด้านหลังนะคะ เขาตรงไปที่ประตูน้ำและปลายทางสิ้นสุดลงที่ห้อง 156 ของโรงแรม 99 ในซอยรางน้ำ หลังจากจ่ายค่าห้องแบบค้างคืนแล้วนะคะ เสริมก็ค่อยๆอุ้มศพของเจนจิลาเข้าไปในห้องน้ำ วางศพเธอที่แข็งตัวแล้วนะคะ ไว้ที่อ่างน้ำ ถอดเสื้อผ้าทุกชิ้นออก ตามปกติเสริมเป็นคนชอบพกมีดขนาดยาวประมาณ 5 นิ้ว ไว้ในกระเป๋าสะพายติดตัวอยู่บ่อยๆ มีดเล่มที่คมกริบเล่มนั้น มันคือเครื่องมือสำคัญในการกำจัดศพของเธอ เขาค่อยๆเฉือนอนูเนื้อของแฟนสาวออกเป็นชิ้นเล็กๆ ตามที่ร่ำเรียนมาจากคณะแพทย์ เขาเฉือนเสร็จก็ทิ้งลงในชักโครกแล้วกดน้ำทิ้ง เขาทำเช่นนี้อยู่นาน2 ชั่วโมง จนชักโครกและท่อระบายน้ำเกิดเริ่มอุดตัน เศษซากเนื้อมนุษย์จนเขาเริ่มวิตก ตำรวจเงียบไปพักใหญ่เมื่อฟังคำรับสารภาพของนายเสริม ทำไมกัน ทำไมเขาต้องวางแผนยุ่งยากแบบนี้ด้วย เดี๋ยวไปโน่น เดี๋ยวไปนี่ สลับซับซ้อนเหลือเกิน หรือว่าเขาโกหก มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่จะรู้ความจริงก็คือ การเข้าเครื่องจับเท็จ และผลออกมาปรากฏว่าเขาโกหก แต่กฎหมายไทยผลจากเครื่องจับเท็จนั้นไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ ตำรวจจำเป็นต้องปล่อยตัวเขาอีกครั้ง แต่ได้สั่งคนตามไปประกบจับตาดู ผ่านไป10 วันมีรายงานเข้ามาว่าเสริมเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เมื่อเขาเลิกเรียนแล้วเขาก็กลับมาหมกตัวอยู่ในห้องไม่สุงสิงกับใคร กินข้าวก็กินในห้องแทบไม่ออกไปไหนเลย วันที่ 27 มกราคมมีรายงานว่าเขากำลังเผาอะไรบางอย่างอยู่หลังบ้าน แม้เสริมจะรับสารภาพแต่ก็ยังไม่ทิ้งลายมีลูกเล่น ให้ตำรวจต้องปวดหัวเป็นระยะระยะ ทั้งการให้การเท็จ ให้การปฏิเสธในชั้นศาล ทั้งที่ในชั้นสอบสวน และทำแผนรับสารภาพทุกขั้นตอนแล้ว เสริมตั้งทีมทนายสู้คดีกับฝ่ายอัยการ โดยระหว่างนั้นก็ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ ไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัว เพราะเป็นคดีที่สยดสยอง และอยู่ในความสนใจของประชาชนทั่วประเทศ จนกระทั่งระหว่างที่เสริมสู้คดี หั่นศพในศาล1 ปีเศษ อยู่ในช่วงสืบพยานโจทก์ระหว่างนั้นเกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ เมื่อตำรวจพบหลักฐานเพิ่มเติมอีกจำนวนมากในบ้านพัก ของเพื่อนนายเสริมคนหนึ่งที่ถนนจรัญสนิทวงศ์มันเป็นการพบหลักฐานสำคัญที่ประหลาดและพิสดารมาก เพราะมันเริ่มจากการที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีงูเหลือมเข้าบ้านพัก จึงไปตามจับถึงบ้านพัก งูเหลือมจำนวน2 ตัวเลื้อยหลบหนีและขึ้นไปซ่อนบนฝ้าเพดานใต้หลังคา ตำรวจสามารถจับงูนั้นได้ที่นั่น และสายตาก็เหลือบไปเห็นถุงดำ สิ่งที่พบในถุงตำรวจต้องตะลึงเพราะมันเป็นข้าวของเครื่องใช้ของนางสาวเจนจิลาเหยื่อหั่นศพ ซึ่งก่อนหน้านั้นนายเสริมอ้างว่าเผาทำลายทิ้งหมดแล้ว หลักฐานเพิ่มเติมนี้เป็นหลักฐานมัดตัวนายเสริมสาครราษฎร์ให้หนักแน่นขึ้น จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจภายหลังนะคะ สามารถสรุปสำนวนและความเป็นจริงของคดีสยดสยองนี้ได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือจากห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เสริมใช้วาจาหลอกล่อให้เจนจิลาตามเขาไปที่คอนโด ซึ่งเป็นหอพักของเขาย่านฝั่งธนได้สำเร็จนะคะ ทั้งคู่เกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ในขณะที่เธอเข้าห้องน้ำนั้น ด้วยโทสะสุดขีดเขาใช้อาวุธปืนจ่อยิงศีรษะของเธออย่างโหดเหี้ยม ทันทีที่เธอเปิดประตูห้องน้ำออกมา การชำแหละศพเจนจิลาเกิดขึ้นที่ห้องน้ำที่พักของเขาเอง หลักฐานก็คือที่ห้องพักโรงแรม 99 ตำรวจไม่พบคราบเลือด เส้นผมและชิ้นเนื้อใดๆ ในบ่อเกอะของโรงแรมแม้แต่น้อย แต่ในห้องน้ำของเขาและบ่อเกอะ ตำรวจพบทั้งคราบเลือดและเศษมนุษย์จำนวนมาก เมื่อผลการพิสูจน์ DNA ยืนยันว่าเป็นของเจนจิลาจริง จากนั้นก็มีการพบกะโหลกศีรษะของมนุษย์ โดยชาวบ้านในแม่น้ำบางปะกงทอดแหไปเจอเข้า เมื่อทางนิติเวชนำมาตรวจพิสูจน์ภาพเชิงซ้อน ลักษณะของฟันและ DNA แล้วพบว่าเป็นของเจนจิลา หลังจากที่จัดการกับเจนจิลาเสร็จเขาก็ขับรถกลับโรงแรม เขาซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาดับกลิ่น น้ำยาขจัดสิ่งอุดตัน ถุงดำใส่ขยะที่ปั๊มลมสำหรับโถส้วม ที่ร้านเซเว่นในละแวกนั้น ครึ่งชั่วโมงต่อมา เขากลับมาชำแหละศพของแฟนสาว แบบนอกตำราต่อจนไม่มีอะไรเหลือ หัวกะโหลกและโครงกระดูกทุกชิ้นของเจนจิลาถูกใส่ถุงดำถึง3ถุงใหญ่ แผนการขั้นต่อไปเขาคิดขึ้นมาได้ว่า กำจัดหัวกะโหลกและกระดูกทำลายหลักฐานทั้งหมดให้สิ้นซากที่ไหนอย่างไรดี เสริมตัดสินใจทิ้งรถไว้ที่โรงแรม 99 แล้วเรียกแท็กซี่กลับห้างเซ็นทรัลเวิลด์อีกครั้งเพื่อกลับไปเอารถของเขา แล้วไปจอดที่โรงแรมเฟิร์ส สี่แยกราชเทวี เพื่อไม่ให้มีพิรุธและเป็นที่น่าสงสัยของห้าง เขานั่งแท็กซี่กลับไปที่โรงแรม 99 อีกเที่ยว แล้วนำถุงกระดูกของเจนจิลาทั้ง3ถุงใส่รถของเธอ ขับขึ้นทางด่วน ไปลงถนนบางนาตราด มุ่งหน้าต่อไปยังสะพานบางปะกง จอดรถที่กลางสะพาน ดูจนแน่ใจว่าไม่มีคนเห็น จากนั้นก็โยนถุงทั้งหมดทิ้งลงแม่น้ำบางปะกง เพื่อทำลายหลักฐาน ลาก่อน เจนจิลา หากชาติหน้ามีจริง เราคงได้พบกัน เสริมขับรถของเจนจิลากลับมาโรงแรมเฟิร์สอีกครั้งขนเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดของเธอมาใส่รถของตัวเอง แล้วขับรถแฟนสาวไปทิ้งหน้าบริษัท TNT Opening จำกัด ในหมู่บ้านเมืองทองธานี ถนนแจ้งวัฒนะ จากนั้นก็ต่อรถแท็กซี่กลับมารถของตัวเอง กลับไปหอพัก เก็บของเสร็จสรรพแล้ว เขาก็ไม่ยอมนอน เขาขับรถต่อไปยังบ้านเพื่อนสนิทในย่านบางพลัด ถนนจรัญสนิทวงศ์ เมื่อเวลาสว่างพอดี เขาขอให้เพื่อนล้างรถเสร็จแล้ว เดินทางไปที่หอพักเพื่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า และขับรถไปบ้านเกิดที่จังหวัดชลบุรี เพื่อเผาทำลายเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของเจนจิลาจนหมดสิ้น สิ้นควันไฟ เขาถอนหายใจทุกอย่างถูกทำลายย่อยยับจนหมดสิ้น ไม่ให้ตำรวจสาวตัวมาถึงเขาได้ แน่นอนถ้าไม่มีหลักฐานไม่มีศพก็ไม่มีใครเอาผิดเขาได้ แต่ทั้งสองหลักฐานที่ได้มานี้เป็นหลักฐานสำคัญทางวิทยาศาสตร์ที่มัดตัวนายเสริมสาครราชชนิดดิ้นไม่หลุด ทำไมคำสารภาพครั้งแรกของเขา เขาต้องโกหก เขาต้องการให้เจ้าหน้าที่ไขว้เขวหรือไม่อยากให้หาหลักฐานจนเจอ เพื่อประวิงเวลาจนไม่สามารถเอาผิดกับเขาได้ ผลสุดท้ายนะคะ นายเสริมสาครราชถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และทุกวันนี้นะคะ นายเสริมก็ยังมีชีวิตอยู่ในคุกนะคะ จนมาถึงปัจจุบันนะคะ นายเสริมสาครราชนะคะ ได้รับการลดโทษตั้งแต่ปี พ.ศ. 2547 ปี พ.ศ. 2554 ได้รับพระราชทานอภัยโทษอีก1 ใน 3 เหลือ 8 ปี จะครบกำหนดจำคุก 8 ปีในวันที่ 18 ธันวาคม 2554 นะคะ วันที่ 17 ธันวาคม 2554 นะคะ นายวิษณุประจงกิจ ผู้บัญชาการเรือนจำกลางบางขวางนะคะ เปิดเผยว่านายเสริมสาครราชผู้ต้องหาคดีฆ่าหันศพแฟนสาวนะคะ ได้ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำกลางบางขวางไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยนายเสริมไม่ต้องการตกเป็นข่าวหรือถูกจับจ้องจากสังคมอีก ซึ่งถือเป็นสิทธิของตัวเอง อีกทั้งไม่รู้ว่าขณะนี้ญาติของเหยื่อจะรู้สึกอย่างไร จึงต้องการลดความรู้สึก โดยก่อนหน้านี้ระบุว่าคงจะออกไปอยู่อย่างเงียบๆและไปฝึกทำสมาธินะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะคะว่านายเสริมเป็นอดีตนักศึกษาแพทย์ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต ในคดีฆ่าหันศพแฟนสาวนางสาวเจนจิลา พลอยองุ่นศรีนักศึกษาแพทย์เช่นกันนะคะ สาเหตุเนื่องมาจากความหึงหวง แต่ต่อมาถูกจับกุมได้ และศาลตัดสินให้ประหารชีวิต โดยช่วงที่ถูกควบคุมตัวนายเสริมสาครราชนะคะ ถือว่าเป็นนักโทษชั้นดี จนได้รับอภัยโทษถึง 5 ครั้ง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 และก็ล่าสุดปีพ.ศ. 2554 นะคะ ได้รับการอภัยโทษอีก1 ใน 3 เหลือ 8 ปี และจำคุกมาจนครบ 8 ปีในวันที่ 18 ธันวาคมนี้ กระทั่งได้รับอิสรภาพ ในวัย 35 ปีนะคะสำหรับ เรื่องของคดีนายเสริมสาครราชนะคะ ก็ได้จบกันไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมผู้ฟังพอจะจำได้มั่งหรือเปล่าคะคดีนี้เป็นคดีดังในอดีต ซึ่งเป็นคดีที่หลายๆคนสนใจนะคะ พร้อมด้วยสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ คดีนี้นะคะก็เกิดจากความหึงหวงนั่นเองนะคะ ก็จบกันไปด้วยความสยดสยอง แล้วก็การฆาตกรรมแฟนสาวนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามไว้นะคะ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ จะเป็นคดีใดก็โปรดติดตามนะคะ จะได้ดูคดีดังๆต่อไปนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากทีมข่าวอาชญากรรมพันทิป .com ขอบคุณทุกๆแหล่งข้อมูลนะคะ ขอบคุณมากนะคะ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ